เดี๋ยวเราจะมาสักคิ้วนะคะ
เขาคอมเมนต์มา
ตอนนี้ก็คือคิ้วลูกค้าคือเหมือนไม่มีเลยเนาะจากจากกล้องตรงนี้เจี๊ยบส่อง
คือพี่อ่ะก็เลยบอกพี่น้องว่าพี่อ่ะอยากได้ตู้แบบ
ข้างนี้จะมีขนคิ้วเล็กน้อยนะคะที่หัวคิ้วนิดนึง แล้วก็ตอนนี้ทายาชาเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ
ตู้แบบตู้โล่งแล้วก็มีถาดวางแล้วเราก็จะเอาลูกชิ้นหลากหลายวาง
เดี๋ยวเรามาดูกันตอนทำเสร็จอีกทีว่า สักขอบไปแล้วจะหล่อมากไหมนะคะ
มันก็จะระบายแล้วก็เราเวลาเราขาย
เอ๊ทุกคนตอนนี้ช่าง Jeab ก็ได้
ไม่มีอร่อยเลยค่ะ
เขียนกรอบโครงเสร็จเรียบร้อยแล้วเรามาดูตอนทำเสร็จกันอีกทีว่าออกมาสวยเปล่านะคะ มาดูกันนะโอเค
พวกเนี้ยเขาจะรับมาแล้วก็ขายไปเขาเดือนหนึ่งอ่ะ
คนตอนนี้ช่าง Jeab ก็ ค่ะ สักคิ้วนะคะเป็น hair stroke ดูใกล้ๆอ่ะให้ดูใกล้ๆ
น่าจะได้อยู่หรอกประมาณสักสามแสน
อันนี้ก็คือพยายามมาหาแสงที่แบบสวยพอดีนะ
เพราะว่า ลูกเขยเขาเก่งลูกสาวเขาจะเป็นคนโพสต์ขายของ
ช่าง Jeab ถ่ายหลายมุมแล้วมันไม่ได้แสงที่สวยแล้วก็ สองข้างดูแบบเป๊ะมากๆพี่ลูกค้าเดินทางมาจากอยุธยาเลยนะทุกคนแฟนพี่ลูกค้าแบบพามา
เนี่ยเขาขายดีมากเลยนะ ขายหมดทุกวันเอาเอามาปุ๊บคือขายได้เลย
อาจจะเห็นเหมือนมีเงาแดงๆนะคะ แล้วก็ดำๆอาจจะแบบ
เนี่ยเอามาอย่างเงี้ยคือขายหมดตลอด
ต้องไปเช็ดคิ้วอีกทีเนาะเพราะว่าช่าง Jeab ว่าอาจจะเป็นแสงอาจจะเป็นแสงเพราะว่าตรงนี้จะเป็นโหนก
ตอนแรกก็ทำเหมือนแม่นี่แหละทำพวกร้านกาแฟแล้วมันเหมือน
โหนกโหนกเอ่อโหนกโหนกของคิ้วนะคะ
เขาได้เงินช้าแต่แฟนเขามันเก่งเนาะแฟนเขาเป็นทนาย
โอเค สวยมากๆเห็นขนคิ้วแบบ
เขาพากันแบบ
ธรรมชาติแบบดีมากอ๋ออันนั้นเป็น
ทำธุรกิจของใครของมันเนาะแต่หนูว่าโชคดีตรงที่
ช่าง Jeab รู้แล้ว อันนั้นคือขนคิ้วพี่ลูกค้าที่แบบมีความแบบดกอยู่แล้วข้างเดียวเนาะ
ไม่ ไม่ต้องช่วยเหลือลูก
ข้างนั้นจะมีขนคิ้วดก
ใช่แต่แต่ว่าทุกคนคือหาเงินกินเองได้นะ
คือออกมาสวยนะ อ่ะลองดูกันก่อนนะ ยังไงก็
หนูโชคดีตรงนี้แหละ
หล่อๆแบบนี้เลยนะคะ กลับบ้านได้ค่ะ
ถ้าเหมือนลูกที่อื่นมาตาย